สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ในขณะที่หลายๆท่านกำลังเดินทางกลับไปที่ทำงานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ ห่างไกลจากโควิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นสัปดาห์ของการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ เรามาดูภาพรวมมาตรการทั้งหมดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับว่า มีมาตรการใดบ้างที่กำลังจะสิ้นสุดลงและจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับภายในเดือนนี้ และมีมาตรการใดบ้างที่กำลังจะเริ่มขึ้นใหม่นะครับถือว่าเป็นรอยต่อสำคัญของมาตรการ ที่ช่วยเหลือด้านโควิด เปลี่ยนแปลงไปสู่การ ช่วยเหลือเกี่ยวกับราคาพลังงานหรือราคาน้ำมันแพงนะครับซึ่ง ก็ต้องขอเอ่อนำเรียนทีละเรื่องนะครับว่ากลุ่มใดนะครับจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับกำหนดการต่างๆเหล่านี้บ้างนะครับมาเริ่มกันที่ กลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มนี้เดือนเมษายนอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้ใช้เงินเพิ่มกำลังซื้อที่ที่บวกเข้ามาสองร้อยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก็จะต้องใช้นะครับภายในเดือนเมษายนนี้นะครับส่วนพื้นฐานสวัสดิการต่างๆในบัตรสวัสดิการนั้นถ้าไม่นับเงินเพิ่มกำลังซื้อยังใช้ได้ทุกเดือนไปเรื่อยๆแปลว่าเดือนหน้าพฤษภาบัตรสวัสดิการก็ยังใช้ได้ทุกวงเงินยกเว้นเงินเพิ่มกำลังซื้อที่บวกสองร้อยเมษาเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเท่านั้นเอง นะครับบัตรสวัสดิการก็ใช้ไปเรื่อยๆครับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโดยประมาณนะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปีหกห้าคนเก่าคนใหม่ลงหมด เมื่อนั้นนะครับเมื่อท่านไปลงทะเบียนใหม่แล้วถูกตัดสินว่าได้รับสิทธิ์ใช้ต่อก็เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนเมื่อนั้นบัตรใบเก่าที่เป็นบัตรสวัสดิการก็ถือว่ายกเลิกไปแต่บัตรนั้นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องคืนนะครับบัตรนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวไปแต่ว่าไม่ได้มีเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแล้วจะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดนี่คือกลุ่มแรกรอยต่อสำคัญนะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่ช่วยในเรื่องของการเยียวยาโควิดที่เข้าบัตรสวัสดิการนั้น เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับแต่โดยโดยพื้นฐานบัตรสวัสดิการยังใช้ได้เรื่อยๆนี่คือกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มของบัตรประชาชนกลุ่มนี้คือคนที่เฉพาะคนที่ปีที่แล้วปีหกสี่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นไม่ใช่ว่าทุกคนมีบัตรประชาชนก็ได้หมดไม่เกี่ยวเฉพาะคนที่เคยอยู่เท่านั้นนะครับนับตั้งแต่จบโครงการเราชนะปีที่แล้วซึ่งมีแค่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ไม่มีโครงการเราชนะมีกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนรับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชน หลังจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลก็ใช้ ข้อมูลนี้ในการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนเรื่อยๆเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อและ ในปีหกห้าก็เติมเข้ามาสามเดือนเดือนละสองร้อยบาทเข้าบัตรประชาชนคือกุมภามีนาเมษาเช่นเดียวกันกับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรสวัสดิการ เดือนนี้บัตรประชาชนเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีเงินสองร้อยบาทเข้าบัตรประชาชนนะครับฉะนั้นภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ต้องใช้เงินสองร้อยนี้ให้หมดถ้าไม่งั้นท่านก็จะเสียสิทธิ์ไปนะครับนี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามก็คือ คนละครึ่งเฟสสี่ใครอยู่ในเฟสสี่เฟสปัจจุบัน มีสอง มีสองกลุ่มย่อยครับใครใช้เงินเต็มวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย แล้วจบไปไม่มีเพิ่มเดือนเมษาไม่มีให้เลยนะครับแม้แต่บาทเดียวแต่คนที่ยังใช้ไม่หมด หนึ่งพันสองร้อย ตั้งแต่แรก เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ใช้คนละครึ่งเฟสสี่ ส่วนเฟสห้านั้นนะครับในฝั่งของภาคเอกชนหอการค้าได้มีการเสนอรัฐบาลนะครับจริงๆเสนอมาอย่างต่อเนื่องว่าควรจะมีการต่อเฟสห้าก็คือหลังจากจบเมษาไปแล้วนะครับมีเสียงเรียกร้องทั้งจากภาคประชาชนจากภาคธุรกิจนะครับว่าควรจะมีเฟสห้าต่อเลยแต่รัฐบาลยังไม่มีการตอบสนองข้อเรียกร้องนี้แต่อย่างใดฉะนั้น ยังไม่มีครับความเคลื่อนไหวต่างๆในฝั่งของภาครัฐว่าจะต่อเฟสห้าเลยหรือไม่ไม่มีมีเพียงบอกว่าเฟสสี่ยังไม่จบจะจบเมษาค่อยว่ากันอีกที จึงมีข้อมูลมีเพียงเท่าเท่านี้นะครับสำหรับเฟสสี่ ฉะนั้นถ้าเอาตามนี้ก็แปลว่าคนละครึ่งเฟสสี่จบเมษายนนะครับใครยังมีเงินเหลืออยู่ยังสามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับที่จะสิ้นสุดนะครับเท่านั้นเองส่วนเฟสห้าเดี๋ยวเรามารอดูความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่กระแสแม้แต่เล็กน้อยเลยที่จะมีการหันมามองความต้องการของประชาชนหรือภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจนะครับก็ เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารต่อไปสำหรับคนละครึ่งนะครับ นี่คือภาพรวมของมาตรการที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนเมษายนนะครับสามกลุ่มหลักๆบัตรสวัสดิการเฉพาะเงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะหยุดแต่ว่าบัตรสวัสดิการโดยพื้นฐานปกติเงินต่างๆยังเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะลงทะเบียนใหม่ นะครับ เงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรประชาชนสิ้นสุดเมษาคนละครึ่งเฟสสี่สิ้นสุดเมษายนนะครับโครงการส่งเสริมส่งเสริมการท่องเที่ยวมีอยู่สองมาตรการก็คือทัวร์เที่ยวไทยซื้อกรุ๊ปทัวร์ได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ้นสุดเมษาแต่เราเที่ยวด้วยกันที่เป็นการจองโรงแรมได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปในจังหวัดที่ไม่ไม่ใช่ภูมิลำเนานะครับในระหว่างที่ไปอยู่ที่นั่นก็จับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ส่วนลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จ่ายในอัตราสูงสุดไม่เกินวันละหกร้อยบาทตามจำนวนห้อง และจำนวนคืนที่จองนะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นสิ้นสุดเดือนพฤษภาเดือนหน้าไม่ใช่สิ้นสุดเมษายนนะครับสิ้นสุดเดือนพฤษภาแต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายของโครงการแล้วเหลือสิทธิ์อยู่ประมาณ สองแสน สิทธิ์จาก สองล้านสิทธิ์ในเฟสสี่ฉะนั้นแล้วใครที่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาแล้วจำเป็นต้องพักค้างอ้างแรม ก็สามารถใช้สิทธิ์โครงการนี้ได้ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวก็ได้นะครับชื่อโครงการอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าต้องเที่ยวไปธุระไปเยี่ยมญาตินะครับก็จะสามารถใช้ได้ถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องพักค้างอ้างแรมนะครับในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาสามารถใช้สิทธิประโยชน์นี้ได้สามารถไปศึกษารายละเอียดการใช้สิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ใครเคยใช้สิทธิ์ในเฟสก่อนๆแล้วก็แค่ไป กดรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแล้วก็เวลาจองโรงแรมใช้วิธีโทรจองโดยตรงแล้วก็แจ้งโรงแรมว่าจะใช้สิทธิ์โครงการนี้แล้วก็ใช้แอปเป๋าตังชำระค่าโรงแรมในส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อไปถึงที่นั่นก็สแกนเช็คอินกับโรงแรมแล้วก็ในระหว่างที่พักก็ใช้สิทธิ์ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกินวันละหกร้อยบาทต่อจำนวนห้องที่ที่จอง ใครเดินทางโดยเครื่องบินยังสามารถนำมา ถอนเงินคืนนะครับเป็นส่วนลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าตั๋วเครื่องบินที่จองด้วยฉะนั้นแล้วศึกษารายละเอียดให้ดีครับใช้ประโยชน์ได้แม้จะไม่เที่ยว ชื่อโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่จริงๆไปธุระก็ใช้ได้นะครับ ส่วน อย่างที่บอกไปโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นสิ้นสุดเดือนพฤษภานะครับนี่คือภาพรวมมาตรการทั้งหมดที่กำลังจะทยอยสิ้นสุดลงหรือสิ้นสุดลงในเดือนเมษามีแค่เราเที่ยวด้วยกันเท่านั้นที่สิ้นสุดพฤษภานะครับนี่คือรอยต่อสำคัญนะครับทีนี้ ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการผุดขึ้นมาอีกสิบมาตรการเป็นมาตรการลดภาระค่าครองชีพซึ่งอันนี้มีสิบมาตรการแต่ผมอยากจะแจ้งว่าในรายละเอียดสิบมาตรการนั้นมีระยะเวลาการดำเนินการที่ไม่พร้อมกันเลยสร้างความสับสนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับจนถึงตอนนี้หลายท่านยังสงสัยยังงงอยู่เลยว่าสิบมาตรการนั้นตอนแรกก็บอกว่าจะเริ่มพร้อมๆกันแต่จริงๆแล้วมีบางมาตรการเริ่มแล้วตั้งแต่สิบห้ามีนาบางมาตรการเริ่มเมษาบางมาตรการเริ่มพฤษภาฉะนั้นในสิบมาตรการผมจะแบ่งใหม่นะครับเป็นมาตรการที่เริ่มแล้วตั้งแต่มีนามาตรการที่เริ่มเมษาแล้วก็มาตรการที่เริ่มพฤษภานะครับ มาไล่เรียงสิบมาตรการกันนะครับเริ่มจากสิบมาตรการที่เริ่มตั้งแต่สิบห้ามีนาแล้วมีสองมาตรการด้วยกันก็คือหนึ่งการคงราคาขายนะครับสำหรับก๊าซ เอ็น จี วี นะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัมก็คือตรึงราคา เอ็น จี วี อันนี้เริ่มตั้งแต่สิบห้ามีนามาแล้วนะครับดำเนินการมาตลอด สอง ผู้ขับแท็กซี่มิเตอร์ครับสามารถที่จะได้รับส่วนลดค่าก๊าซ เอ็น จี วี ให้เหลือ สิบสามจุดหกสอง บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ก็เริ่มแล้วเช่นเดียวกันแต่ต้องเป็นแท็กซี่ที่อยู่ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันเริ่มตั้งแต่สิบห้ามีนาที่ผ่านมาแล้วนะครับนี่คือสองมาตรการที่เริ่มตั้งแต่มีนาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อมาครับมาตรการที่เริ่มเมษาคือเริ่มแล้วณวันนี้นะครับในเดือนเมษาประกอบไปด้วยนะครับการเพิ่มกำลังซื้อ ในส่วนของส่วนลดก๊าซหุงต้มในบัตรสวัสดิการ นะครับต้องใช้คำว่าการเพิ่มวงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับที่อยู่ในบัตรสวัสดิการจาก สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือนเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อสามเดือนเริ่มเมษาก็แปลว่าเมษาพฤษภามิถุนาท่านใช้สิทธิ์ได้หนึ่งครั้งแต่ก่อนหน้านี้สามเดือนมันแค่สี่สิบห้าบาทแต่รอบนี้หนึ่งร้อยบาทใช้ได้สามเดือนก็แปลว่าถ้าหากว่าท่านใช้เดือนเมษาไปแล้วอีกสองเดือนก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันคือสำหรับสามเดือนอยู่แล้วฉะนั้นแล้วเริ่มแล้วก็คืออันแรกบัตรสวัสดิการทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ได้หมด ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับจาก สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน ใช้ได้ทุกคน เว้นแต่ว่าท่านจะหาร้านเข้าร่วมโครงการไม่ได้มีเสียงสะท้อนมาเป็นจำนวนมากอันนี้ก็ ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าท่านอาศัยอยู่ในโซนไหนนะครับร้านค้ามากน้อยนั้นไม่สามารถที่จะ control ได้ฉะนั้นแล้ว ก็ทำได้แค่เพียงว่าถ้าหากว่าท่านใดสามารถที่จะ มีร้านค้าที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ได้ก็ก็ใช้เท่านั้นเองนะครับ มาตรการที่สองนะครับที่เริ่มเดือนเมษาก็คือการให้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มเฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการและแจ้งอาชีพว่าเป็นหาบเร่แผงลอยซึ่งต้องแจ้งกันตั้งแต่วันที่สมัครบัตรสวัสดิการย้อนไปตั้งแต่ปี หกศูนย์หกหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มีเพียงแค่ ห้าพัน กว่าคนเท่านั้นจะได้เพิ่มอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาท สำหรับซื้อก๊าซหุงต้มนะครับด้วยบัตรสวัสดิการนะครับนี่คือที่เริ่มแล้วตั้งแต่เมษา มาตรการต่อไปครับ ที่เริ่มในเดือนเมษาแล้วคือตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลสามสิบบาทต่อลิตรตลอดเดือนเมษาดีเซลจะไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรคือเริ่มแล้วนะครับเริ่มมาตลอดตั้งแต่เมษาแล้วนะครับนี่คือการตรึงดีเซลแต่ ช่วยแค่เดือนเดียวหลังจากเมษาไปจะลอยตัวน้ำมันดีเซลแปลว่าทุกครั้งนะครับที่ น้ำมันดีเซลจะขึ้นเนี่ยก็คือจะปล่อยให้ขึ้นแต่จะช่วยในลักษณะที่ว่า จะให้ขึ้นแค่ครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้นเช่นถ้าหลังเมษาไปจะขึ้นหนึ่งบาทก็จะขึ้นแค่ห้าสิบสตางค์อีกห้าสิบสตางค์นั้นรัฐจะแบกรับไว้นะครับก็เหมือนกับว่าช่วยครึ่งหนึ่งจากราคาที่จะขึ้นไม่ใช่จ่ายคนละครึ่งนะครับหลายคนไปเข้าใจว่าเติมน้ำมันแล้วจ่ายครึ่งครึ่งกับภาครัฐไม่ใช่อันนั้นคือข่าวหลอกลวงข่าวบิดเบือนนะครับจริงๆแล้วคือขึ้นครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้นหลังเมษานะครับแต่เมษาคือสามสิบบาทต่อลิตรนะครับจะไม่เกินนะครับ อีกมาตรการหนึ่งที่อยู่ในเดือนเมษาคือการพยุงราคาแก๊สหุงต้มด้วยกองทุนน้ำมันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเริ่มตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปถึงเดือนมิถุนายนเลยคือการตรึงราคา ก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้มนั่นเองนะครับ นี่คือภาพรวมของมาตรการที่จะเริ่มเดือนเมษาแล้วเริ่มเริ่มไปเท่าไหร่ครับเริ่มไปประมาณสามเดือนคือเมษาพฤษภามิถุนานะครับจะมีเพียงการตรึงราคาดีเซลนะครับที่ที่เริ่มเมษาเดือนเดียวแล้วหลังจากนั้นจะจะถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะขึ้นครึ่งหนึ่งจากที่ควรจะขึ้นนะครับ นี่คือภาพรวมของมาตรการที่เริ่มแล้วในเดือนเมษายนนี้นะครับทีนี้ยังเหลืออีกสี่มาตรการที่จะเริ่มเดือนหน้าเดือนพฤษภาซึ่งหลายๆท่านเข้าใจผิดว่ามันเริ่มแล้วประกอบไปด้วย การช่วยเหลือค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ประการแรกก่อนครับมาตรการนี้จะต้องเฉพาะวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นด้วยซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน จะได้เงินเดือนละสองร้อยห้าสิบบาท เพื่อไปเติมน้ำมันแต่เริ่มเดือนพฤษภาก็แปลว่านับไปสามเดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับฉะนั้นแล้วการช่วยเหลือค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์เดือนละสองร้อยห้าสิบบาทสามเดือนเริ่มพฤษภานับไปอีกสามเดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ มาตรการต่อไปที่จะเริ่มพฤษภาคือการ ลดค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนอันนี้เริ่มพฤษภาเริ่มเดือนหน้านะครับแต่ระยะเวลาของโครงการนี้ก็แปลกอีกคือไม่ใช่สามเดือนแต่เป็นห้าเดือนคือเริ่มพฤษภาแล้วนับไปอีกห้าเดือนก็คือพฤษภามิถุนากรกฎา แล้วก็สิงหานะครับ อขออภัยครับสี่เดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคือตั้งแต่พฤษภาถึงสิงหานะครับ นี่คือการลดค่าไฟนะครับจาก มาตรการอื่นแค่สามเดือนมาตรการนี้สี่เดือนนะครับ ทีนี้มาตรการต่อไปที่จะเริ่มพฤษภาคือกลุ่มใหญ่ครับคือการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตราสามสิบสามก่อนมาตราสามสิบสามลดทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เริ่มพฤษภาเช่นเดียวกันและนับไปสามเดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานี่คือมสามสิบสามลดเงินสมทบประกันสังคมนะครับทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างเลยนะครับ มาตรการสุดท้ายคือการลดเงินสมทบมสามสิบเก้าจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เริ่มพฤษภาเหมือนกันนับไปสามเดือนคือพร้อมกับมสามสิบสามเลยก็คือเริ่มพฤษภาสิ้นสุดกรกฎานะครับสามเดือนด้วยกันนะครับ นี่คือ เรื่องที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดคิดว่ามันเริ่มเมษาแล้วก็ไปชำระเงินโดยเฉพาะมสามสิบเก้านะครับไปชำระเงินก็อ้าวทำไมยังจ่ายในอัตราปกติก็เพราะว่ามันยังไม่เริ่มนะครับมันเริ่มพฤษภา และสุดท้ายที่พ่วงเข้ามาด้วยคือมาตราสี่สิบ รัฐบาลแถลงว่าเป็นหนึ่งในสิบมาตรการลดภาระค่าครองชีพแต่แท้ที่จริงแล้วมติครม.การลดเงินสมทบมสี่สิบนั้นมีมาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสิบมาตรการนี้แล้วคือเริ่มตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับคือการลดเงินสมทบประกันสังคมจากหนึ่งร้อยบาทเหลือสี่สิบสองบาทนะครับ จาก ขออภัยครับจากเจ็ดสิบบาทเหลือสี่สิบสองบาทหนึ่งร้อยเหลือหกสิบบาทสามร้อยเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทั้งสามทางเลือกจริงๆต้องลดแล้วตั้งแต่กุมภานะครับคือลดต่อเนื่องตั้งแต่มกราก่อนหน้านี้มีการลดไปรอบนึงแล้วตอนนี้กุมภามีการประกาศมติครม.ลดอีกหกเดือนคือกุมภาถึงกรกฎานับไปหกเดือนนะครับซึ่งมติครม.ออกตั้งแต่กุมภาแต่ถึงตอนนี้สมาชิกประกันสังคมทั่วประเทศมสี่สิบก็ยังจ่ายในอัตราปกติอยู่เหตุผลก็เพราะว่า ยังไม่ได้ประกาศกฎกระทรวงมีมติครม.แล้วก็จริงแต่ยังไม่สามารถบังคับใช้ได้ต้องรอกฎกระทรวงประกาศจนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้วสามเดือนนะครับรวมเมษาด้วยก็จะครบสามเดือนที่ กฎกระทรวงยังไม่ประกาศแปลว่าเราได้รับทราบข่าวมาตลอดแต่ไปจ่ายจริงๆไม่ได้ลด ฉะนั้น ทำอย่างไรได้บ้างก็ต้องจ่ายในอัตราปกติไปก่อนนะครับตั้งแต่กุมภามีนาแล้วก็เมษา และเมื่อใดก็ตามที่กฎกระทรวงประกาศก็จะมีผลย้อนหลังเสียอีกย้อนหลังไปตั้งแต่กุมภาแปลว่าที่จ่ายไปทั้งหมดเราจ่ายเกินมาสามเดือนกุมภามีนาเมษา จ่ายเกินทำอย่างไรครับรับเงินคืนรับเงินคืนอย่างไรทำได้วิธีเดียวตอนนี้ที่ประกันสังคมแจ้งคือเข้าไปในเว็บไซต์ประกันสังคมปริ้นแบบฟอร์ม แนบใบเสร็จนะครับแล้วก็แนบสำเนาบัญชีธนาคารเพราะต้องโอนเงินคืนผ่านธนาคารเท่านั้น แต่ปัญหาคือว่ามีเพียง สี่ ธนาคารเท่านั้นที่รับได้คือกรุงไทยธกสออมสิน แล้วก็กรุงศรี ถ้าหากว่าใครไม่ได้มี สี่ ธนาคารนี้ยังรับเงินไม่ได้ รับเงินคืนได้แค่ผู้ที่มี สี่ ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ เอาเอกสารทั้งหมดส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ส่งไปแล้วรอรับเงินคืน แต่ยังไม่ยังไม่ได้รับอยู่แล้ว เพราะว่ากฎกระทรวงยังไม่ประกาศ ก็ยังไม่เกิดส่วนต่างที่ที่จ่ายคืนไป แต่ให้ยื่นล่วงหน้าไว้ก่อน ยื่นไปแล้วก็รอรับเงินเท่านั้นเอง นี่คือวิธีการเดียวที่กำลังประกาศออกมาตอนนี้ และถามว่าไม่มีวิธีที่ง่ายกว่านี้แล้วหรือ เช่นไปทบเป็นส่วนลดเดือนถัดไปเลยไม่ได้ติดข้อกฎหมาย นี่คือเหตุผลที่ประกันสังคมแจ้งออกมานั่นเองนะครับ สรุป ทั้งหมดนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งใน สิบ มาตรการที่มาแทนที่มาตรการเยียวยาโควิดที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีบางมาตรการ มี สอง มาตรการที่เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนาก็คือนะครับการตรึง เอ็น จี วี การช่วยแท็กซี่นะครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนา ที่เริ่มเดือนเมษามี สี่ มาตรการคือ บัตรสวัสดิการในเรื่องของค่าแก๊สหุงต้ม แล้วก็ หาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการ การตรึงราคาน้ำมันดีเซล สามสิบ บาท แล้วก็พยุงราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี นะครับ เริ่มเมษา แต่ยังมีอีก สี่ มาตรการที่เริ่มเดือนหน้าก็คือ ช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ลดค่าไฟสำหรับผู้ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วย แล้วก็เรื่องของเงินสมทบประกันสังคม มสามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า ส่วน สี่สิบ อย่างที่บอกไปจริงๆเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์แต่จนถึงตอนนี้เท่ากับว่ายังไม่ได้เริ่ม ก็แปลว่าอาจจะไปประกาศพร้อมกันกับมสามสิบสาม สามสิบเก้า หรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ใครที่จ่ายสมทบประกันสังคมตอนนี้ทั้งมสามสิบสาม สามสิบเก้า ยังไม่ลดอยู่แล้วเพราะมันเริ่มเดือนหน้า แต่มสี่สิบ ควรจะลดแล้วแต่กฎกระทรวงยังไม่ประกาศจึงก็ต้องจ่ายอัตราปกติไปก่อนอยู่ดีนะครับ นี่คือสรุปภาพรวมสิบมาตรการนะครับ ทีนี้ ข่าวสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำมาแจ้งนะครับเป็นกระแสสังคมมา พักใหญ่แล้วเกี่ยวกับหลายท่านที่สะท้อนเข้ามานะครับว่า ร้านค้าโครงการคนละครึ่งเริ่มที่จะไม่รับ การชำระเงินจากโครงการนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าถูกเก็บภาษีนะครับ ประเด็นนี้นะครับผมขอหยิบยกเอาข้อชี้แจงจาก กระทรวงการคลังนะครับผ่าน ผ่านสำนักพิมพ์ Post Today นะครับเป็นเว็บไซต์ Post Today ได้มีการพูดถึงกรณีดังกล่าวว่านะครับ สรุปเลยนะครับกระทรวงการคลังชี้แจงว่า โครงการเพิ่มกำลังซื้อด้วยโครงการคนละครึ่งนั้นเป็นการเพิ่มกำลังซื้อประชาชนแล้วก็ส่งผ่านรายได้ไปที่ ร้านค้าฉะนั้นแล้ว ร้านค้าเมื่อมีรายได้มากขึ้นถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ต้องเสียสรุปแค่นี้เอง ก็แปลว่า เมื่อใดก็ตามที่ร้านค้ามีรายได้มากขึ้นจากการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วรายได้ที่มากขึ้นนั้นมันไปถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ต้องเสียนี่คือข้อชี้แจง ทีนี้จะมีรายละเอียดตรงที่ว่าการคิดภาษีนั้นไม่ได้คิดจากรายได้ที่ได้รับทั้งหมด จะต้องเอามาหักต้นทุนด้วย ปัญหาก็คือว่าการหักต้นทุนนั้นกฎหมายอนุญาตให้เอาเอกสารใบเสร็จของต้นทุนที่แท้จริงเอามายื่นต่อสรรพากรเพื่อคิดเป็นต้นทุนที่แท้จริงซึ่งสมมุติว่าหนึ่งร้อยบาท อาจจะเป็นต้นทุนแปดสิบบาทกำไรแค่ยี่สิบข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นแต่เนื่องจากว่าร้านค้าหรือประชาชนที่จะต้องเสียภาษีไม่ได้เก็บนะครับใบเสร็จหรือเอกสารไม่สามารถที่จะมีอย่างสมบูรณ์แบบนั้นได้นะครับจึงไม่สามารถที่จะแจ้งต้นทุนที่แท้จริงที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไม่มีเอกสารต้นทุนครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่มีจึงทำให้กฎหมายก็จะมีการคิดต้นทุนเหมาจ่ายต้นทุนเหมาจ่ายนั้นคิดตามกฎหมายคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วร้านค้าที่เอกสารไม่ไม่พร้อมจึงต้องถูกคิดต้นทุน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้นทุนนั้นมันต่ำกว่าความเป็นจริงเมื่อต้นทุนต่ำกว่าความเป็นจริงทำให้กำไรมันสูงกว่าความเป็นจริงทำให้กำไรมันสูงเกินกว่าที่จะไม่เสียภาษีได้จึงต้องถูกเรียกเก็บภาษีนี่คือปัญหาหลักๆนะครับของร้านค้านะครับที่ถูกคิดกำไรแพงกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าต้นทุนมันสูงอขออภัยครับต้นทุนมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าไปถูกคิดต้นทุนเหมาจ่ายแค่สิบแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วหลายๆร้านค้าสะท้อนมาว่าจริงๆต้นทุนมันสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่มีเอกสารหลักฐานหรือเอกสารหลักฐานไม่ครบมันจึงทำให้เกิดเป็นเหตุผลทางด้านเอกสารว่าก็เลยถูกคิดแบบเหมาจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนทำให้กำไรมันสูงเพราะว่าต้นทุน หกสิบ ก็แปลว่ากำไร สี่สิบ เป็นต้นนะครับฉะนั้นแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่ารายได้เพิ่มขึ้นก็ต้องเสียภาษีเมื่อใดก็ตามที่รายได้ถือเพิ่มขึ้นถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ต้องเสียเท่านั้นเองไม่ได้มีการยกเว้นให้นะครับแต่กระทรวงการคลังก็ชี้แจงว่าข้อมูลของโครงการคนละครึ่งไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบกรมสรรพากรนี่คือข้อชี้แจงของกระทรวงการคลังนะครับที่แจ้งออกมาต่อสาธารณชนว่าไม่ได้เชื่อมโยงกันโดยตรงเจ้าตัวมีหน้าที่ต้องไปยื่นภาษีอยู่แล้วฉะนั้นก็ยึดเอาข้อมูลของเจ้าตัวของผู้ประกอบการนะครับว่าจะยื่นรายได้เท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่แล้วคิดเป็นภาษีเท่าไหร่เท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่กระทรวงการคลังแจ้งออกมาผ่านเว็บไซต์ Post Today นะครับผมจะแปะลิงก์ของรายละเอียดข่าวการชี้แจงนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับหลังจากนี้ไปนะครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับก็จะเข้าสู่การทำงานก็คาดว่าหลายๆมาตรการก็จะมีความชัดเจนแล้วก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากนี้ไปเราก็คงต้องติดตามดูแนวโน้มการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะเพิ่มขึ้นหลังสงกรานต์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะตามมาด้วยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าสุดท้ายแล้วจะต้องทำอย่างไรถ้าหากว่าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นแน่นอนครับผมเคยแจ้งไว้เป็นบทวิเคราะห์ว่าคนละครึ่งเฟสห้ายังจำเป็นที่จะมาแน่ๆเพียงแต่ว่ามาเมื่อไหร่แล้วมากี่บาทขึ้นอยู่กับว่า เศรษฐกิจไทยนั้นจะฟื้นได้แค่ไหนซึ่งมีทิศทางที่ค่อนข้างแน่นอนว่านักท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังยังไม่มาเม็ดเงินก็จะหายไปก็จำเป็นที่จะต้องใช้การเพิ่มกำลังซื้อในประเทศช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วฉะนั้นคนละครึ่งแค่ว่าจะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง มาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวอาจจะยังจำเป็นนะครับเพื่อชดเชย รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับให้คนไทยเที่ยวไทย ก็อาจจะต้องมีต่ออีกก็ได้นะครับฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็คงต้องติดตามข่าวสารมาตรการอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมผมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ